ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ซิมิคาสทรงดี 6 ข้อเชิงบวกหลังลิเวอร์พูลอุ่นเกือกสอยสตุ๊ดการ์ท หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด เปิดหัวได้สวยหรูเลยทีเดียว ในการลงเตะเกมอุ่นเครื่องนัดแรก เพื่อเตรียมตัวสู้ศึกฤดูกาล 2020-2021 หลังไล่อัดฟาวเอฟเบสตุ๊ดการ์ทสโมสรดังจากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน 3-0 ที่ประเทศออสเตรีย เมื่อคืนวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยได้ประตูจากโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่นาทีที่ 15 นาบีกีต้านาทีที่ 40 และเรียนบูสเตอร์กดปิดท้ายในนาทีที่ 68 ซึ่งเกมนี้มีประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องเชิงบวก และนี่คือ 6 สิ่งดีๆ ที่ได้เห็นจากแมตช์นี้ เน้นตั้งแต่นัดแรก โดยการที่ซัมเมอร์นี้มีเวลาเตรียมตัวเพียงน้อยนิด จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่กุนซือเจอร์เกนคล็อปจะเข้มข้นทันทีตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องนัดแรกของช่วงปรีซีซั่น ด้วยการส่งผู้เล่นตัวจริงแบบแทบจะยกชุดลงเล่นตลอดช่วง 45 นาทีแรก ยกเว้นเพียงแค่ในรายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อยู่รักษาอาการบาดเจ็บที่ลิเวอร์พูล จอร์จิโน่ไวนาดุมเล่น 45 นาทีหลัง และจอร์แดนเฮนเดอร์สันบาดเจ็บเท่านั้น ซึ่งการเข้าทำก็ดูดีทีเดียว เน้นการผ่านบอลทางภาคพื้นดินตามถนัด ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ประตูที่ได้มาจากการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น และแต่ละคนก็ดูจริงจังไม่น้อยกับการเล่นนัดนี้ รายชื่อนักเตะชุดครึ่งแรก อลิสซอน เบเกอร์ เนโกวิลเลียมส์ โจโกเมส เฟอร์กิลฟันได แอนดรูโรบสัน ฟาบินโย นาบีเกอิตา เคอร์ติสโจน โมฮัมเหม็ดซาลา โรแบร์โต ฟีร์มีโน่ และซาดิโอ มาเน่ รายชื่อนักเตะชุดครึ่งหลัง อาเดรียน คีจนาฮูแฟร์ นาธาเนียล ฟิลิป เซฟฟานเดนเบิร์ก คอสตาส ซิมิคาส จอร์จิโน ไวเดดุม เจมส์ มิลเนอร์ มาโก กรูยิช ทาคุมิ มินามิโนะ เรียน บูสเตอร์ ฮาวิเอลเลียต เปิดซิงชุดแข่งใหม่สุดไฉไลสวยดีนะ เชื่อเหลือเกินว่าตอนเปิดตัวช่วงแรกๆเดอะค็อปหลายคนคงไม่ค่อยถูกใจกับชุดแข่งใหม่ของสโมสร แต่บอกได้เลยว่าพอดูไปเรื่อยๆก็สวยนะ และนี่คือครั้งแรกที่เราได้เห็นทัพนักเตะลิเวอร์พูลลงเล่นภายใต้ชุดแข่งใหม่ของแบรนด์ไนกี้ ซึ่งเพิ่งเข้ามาแทนนิวบาลานซ์ที่อยู่ช่วยสร้างความสำเร็จด้วยกันมาหลายปี และการเปิดหัวด้วยชัยชนะแบบนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวสำหรับการร่วมมือกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ระหว่างลิเวอร์พูลและไนกี้ เล่นกันยากแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แม้จะเล่นกันแบบค่อนข้างจริงจัง แถมสภาพสนามก็ย่ำแย่จากการที่ฝนตกหนักทำให้เล่นกันไม่ง่าย โดยเฉพาะการต่อบอลแต่บรรดานักเตะหงส์แดงก็เล่นกันอย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขนาดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มาในทรงผมใหม่แปลกตา ก็ยังยิ้มฟันขาว แม้เกมนี้ไม่มีสกอร์ก็ตาม ถือเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าบรรยากาศภายในทีมยังคงยอดเยี่ยม ซิมิคาสทรงดี แบ็กซ้ายคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากโอลิมเปียกอสอย่างคอสตาส ซิมิคาส ได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในช่วง 45 นาทีหลัง ซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้โอเคเลย แบบว่าเล่นกับบอลง่ายๆ เติมเกมรุกเมื่อมีโอกาส และไม่ทิ้งเกมรับ ซึ่งคล็อปก็ชื่นชมเป็นพิเศษในเรื่องของความเร็ว ขณะที่เจ้าตัวก็ยอมรับหลังเกมว่าตนจำเป็นต้องเน้นเรื่องความฟิตเป็นพิเศษ ผมรู้สึกดีมากและแฮปปี้มากๆที่ได้ลงเล่นให้ทีมเป็นครั้งแรก ฟูลแบ็กทีมชาติกรีซวัย 24 ปีกล่าว ตอนนี้ผมต้องทำงานให้หนักขึ้นไปอีก เพราะผมต้องการให้ตัวเองพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เกมอุ่นเครื่องมันไม่ง่ายอยู่แล้ว เพราะอันดับแรกเลยคือเราจำเป็นต้องฟิต นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไม ผมถึงพยายามวิ่งให้เยอะเข้าไว้ บรูสเตอร์มีสกอร์ แฟนๆ หลายคนอาจจะเชียร์ให้ลิเวอร์พูลดึงผู้เล่นที่เป็นกองหน้าธรรมชาติเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยการที่ตลาดซื้อขายนักเตะเที่ยวนี้ที่ไม่สามารถหาซื้อใครได้ง่ายๆ หลังจากเจอพิษโควิด -19 ดังนั้นการหวังพึ่งทรัพยากรที่มีอยู่ถือเป็นเรื่องสำคัญ และครั้งนี้หัวหอกดาวรุ่งวัย 20 ปีอย่างเรียนบรูสเตอร์ ก็น่าจะหวังพึ่งได้มากกว่าเดิม หลังซีซั่นที่แล้วในครึ่งฤดูกาลหลัง ถูกปล่อยตัวให้สวอนซีซิตี้ยืมใช้งาน และทำผลงานได้น่าประทับใจด้วย แถมเกมนี้ก็เป็นคนทำประตูปิดท้าย เชื่อเหลือเกินว่าฤดูกาล 2020-2021 คล็อปน่าจะผลักดันให้บรูสเตอร์ขึ้นมามีบทบาทกับทีมมากขึ้น โจนส์ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ นอกจากบรูสเตอร์ที่ทำประตูได้แล้ว ดาวรุ่งอย่างเคอร์ติสโจนและเนโกวิลเลียมส์ที่ลงเล่นในช่วง 45 นาทีแรก ต่างก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ และดูเล่นเข้าขากับพวกพี่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในรายของโจนส์ที่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ และทำได้ยอดเยี่ยมมากๆกับจังหวะโยกหลอกคู่แข่งก่อนแอสซิสต์ให้ฟีร์มีโน่ยิงประตูนำ1-0 ส่วนพวกแนวรับดาวรุ่งที่ลงเล่นครึ่งหลังอย่างคีจนาฮูแฟร์ นาธาเนียลฟิลิปและเซฟฟานเดนเบิร์กก็เล่นได้นิ่งและดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แม้มีผิดพลาดบ้างก็ตาม ซิมิคาสเจอรับน้อง มิลเนอร์สบถใส่หลังไม่ส่งบอลให้ คอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายตัวใหม่ของลิเวอร์พูลโดนเจมส์มิลเนอร์ต้อนรับน้องใหม่ด้วยการสบถคำหยาบ หลังไม่ยอมส่งบอลคืนกลับให้ในจังหวะเซตเกมรุก แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซซึ่งเล่นได้ดีในเกมนี้ทว่ามีจังหวะหนึ่งเล่นได้ไม่เข้าตาเจมส์มิลเนอร์มากนัก หลังจากที่ทีมกำลังเซตเกมรุกทางฝั่งซ้าย โดยทางรองกัปตันหงส์แดงฝากบอลไปให้ซิมิคาส เพื่อหวังทำชิ่งแล้วส่งต่อให้ตัวเองที่วิ่งขึ้นทำทางไป แต่ดาวเตะเจ้าของค่าตัว 11.75 ล้านปอนด์กลับเล่นแบบปลอดภัย ส่งบอลกลับคืนหลังให้ทาคุมิมินามิโนะแทน จังหวะต่อเนื่องดังกล่าวทำให้มิลเนอร์หัวเสียเล็กน้อย และเจ้าตัวก็สบถออกมาว่าอาคอสตาร์อะไรวะเนี่ย หรือเป็นภาษาอังกฤษว่าอาคอสตาร์ feeling hill ทั้งนี้หลังจบเกมซิมิคาสได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหลังได้ลงประเดิมสนามในนามลิเวอร์พูลครั้งแรกว่า รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกดีมากๆ มีความสุขสุดๆ ที่ผมได้ประเดิมสนาม ตอนนี้ผมอยากจะทำงานหนักให้มากกว่านี้ และลงสนามบ่อยๆ ในเกมลีก ผมอยากจะเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง เกมกระชับมิตรมันยากนะ อย่างแรกเลยเราต้องฟิต นั่นคือสาเหตุว่าทำไมผมถึงพยายามวิ่งเป็นอันดับแรก เพื่อแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่ดีและเล่นให้หนักเข้าไว้ ผลการแข่งขันก็เป็นเรื่องสำคัญ แม้มันจะเป็นแค่เกมกระชับมิตรก็ตาม แบ็กซ้ายเลือดกรีซกล่าวกับเว็บไซต์ประจำสโมสร หงส์ช้าระวังแห้ว อาร์เซนอลขอร่วมวงล่าเตียโก้ร่วมทัพ อาร์เซนอลกลายเป็นอีกหนึ่งทีมนอกจากลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจคว้าตัวติอาโก้ อัลกันตาร่าเข้ามาร่วมทัพ ตามรายงานข่าวจากเดลิเมลสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ติอาโก้ อัลคันตาร่ามิดฟิลด์สเปนิชของบาเยิร์นมิวนิกกับหงส์แดงลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงกันมาโดยตลอดทว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ยินดีที่จะจ่ายค่าตัวนักเตะตามที่บาเยิร์นมิวนิกตั้งเอาไว้ที่ 23 ล้านปอนด์หรือประมาณ 950 ล้านบาท เนื่องจากมองว่าด้วยอายุเข้าใกล้ 30 ปี อีกทั้งสัญญาเหลืออีกแค่ปีเดียว พวกเขาจึงมองว่าเงินจำนวนนี้สูงเกินไป นอกจากนี้ทางเดลิเมลสื่อดังจากแดนผู้ดีระบุว่าอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวเตียโก้เช่นเดียวกัน แต่ทางเดอะกันเนอร์สยังหวังให้เสือใต้ยอมลดค่าตัวลงมาอีก ซึ่งทางสโมสรเองก็พยายามที่จะปล่อยตัวลูคัส ตอเรล่าและโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ สำหรับเตียโก้มีคิวลงช่วยบาเยิร์นมิวนิกทำศึกชิงดำแชมเปี้ยนลีกในคืนวันอาทิตย์นี้ โดยจะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งหลังจากจบเกมนี้ความคืบหน้าเรื่องการย้ายทีมจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น หงส์และเรือโดดแย่งตราโอเร่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดศึกในการแย่งตัวอาดามา ตราโอเรแนวรุกตัวเก่งของวูฟทันตัน ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ระบุว่ามีแนวโน้มที่นูโน่ เอสปริโตซันโตจะทำการปล่อยแข้งวัย 24 ปีออกไป โดยกุนซือชาวโปรตุเกสอยากเก็บราอูล ฮิมิเนสเอาไว้กับทีมมากกว่า ทำให้สื่อจากอังกฤษเผยว่าหงส์แดงและเรือใบสีฟ้าพร้อมกระโดดลงมาล่าตัวแข้งชาวสเปนรายนี้ไปครอง หลังจากนักเตะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับตราโอเร่แสดงให้เห็นถึงความเร็ว ความแข็งแกร่ง และความสามารถในการจบสกอร์ รวมไปถึงการเล่นจังหวะสวนกลับได้ดี ส่งผลให้มีรายงานว่าสโมสรใหญ่กำลังจับตามองอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าสาเหตุสำคัญที่วูฟพร้อมปล่อยตราโอเร่ออกไป แม้ว่านักเตะจะเป็นแกนหลักและมีผลงานที่ดี มาจากการที่สโมสรเจอปัญหาโควิด -19 ซึ่งส่งผลกับการเงินของทีมอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา โดยทางตราโอเร่ถูกดึงมาจากมิดเดิลสโบเมื่อปี 2018 ในราคา 18 ล้านปอนด์และเชื่อว่าหมาป่ามิดแลนด์พร้อมยอมรับข้อเสนอหากว่าได้เงินในราคาประมาณ 36 ล้านปอนด์ ปฏิกิริยาของคล็อปหลังเกมลิเวอร์พูลชนะสตุ๊ดการ์ท 3-0 เจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าเขามีความสุขมากกับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่เอาชนะสตุ๊ดการ์ท 3-0 ในเกมอุ่นเครื่องในออสเตรียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หงส์แดงเริ่มต้นเกมปรีซีซั่นนัดแรกด้วยการเอาชนะทีมจากบุนเดสลีกาจากประตูของโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ นาบีเกอิต้าและเรียนบูสเตอร์ ในเกมที่หงส์แดงเปลี่ยน 11 ตัวระหว่างพักครึ่งเวลา และนี่คือสิ่งที่นายใหญ่หงส์แดงให้สัมภาษณ์กับ liverpoolfc.com ฟอร์มของนักเตะที่ทำประตูได้อย่างเกอิต้า ฟีร์มีโน่และบูสเตอร์ วิธีการทำประตูของเรา ผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเป็นพิเศษ แน่นอนว่าทาคิอยู่ในสภาพที่ดีมาก คอสตาสใช้แววความสามารถของเขาออกมา เรารู้ว่ามีเด็กดีๆที่นี่ และมันดูดีมาก เคอร์ติสในครึ่งแรกมีส่วนกับประตู ฮาวิทำงานหนักมากจนจบ เรียนน่าจะยิงได้หลายๆจังหวะ แต่พวกเขาดูมีอนาคตอย่างที่ผมพูด พวกเขาทำงานหนักในวันนี้ และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำ ซึ่งผมพอใจกับฟอร์มการเล่น ช่วงเวลาที่เหลือในแคมป์ฝึกซ้อมของหงส์แดงในออสเตรีย วันพรุ่งนี้จะเข้มข้นน้อยลงนิดหน่อยในการฝึกซ้อม แต่เรื่องที่สำคัญกว่าคือวันจันทร์กับ2 session ในวันอังคารด้วย เราต้องขับรถไปเซาบวก ซึ่งผมไม่แน่ใจ เราน่าจะไม่ได้ซ้อมในช่วงเช้า ดังนั้นเราจะลงเล่นเกมเท่านั้น มันจะเป็นเกมยากในการเจอกับเซาบวก ทุกๆ ปีพวกเขาจะค้นพบนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจทั่วโลก ผมตื่นเต้นมากที่ได้เห็นพวกเขาทั้งหมด เพราะว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาค่อนข้างชัดเจน ผมหวังว่าฝนจะไม่ตกหนักมาก ผมไม่มีปัญหาที่ฝนตก แต่คุณต้องปรับเปลี่ยน และตัดสินใจกับสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป ผมคิดว่ามันจะดีกว่าและทุกอย่างจะไม่มีปัญหา ฟิลิปเป้ คูตินโญ่มีโอกาสได้โชว์ฟอร์มในสีเสื้อบาร์เซโลนาอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่ากุนซือใหม่อย่างโรนัลด์ คูมัน ต้องการใช้งานเขาในฤดูกาลหน้า มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลถูกปล่อยให้บาเยิร์นมิวนิกยืมตัวใช้งาน แต่ฤดูกาลนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะไปลงเอยที่ไหน บาเยิร์นปฏิเสธที่จะใช้เงื่อนไขซื้อขาด ขณะที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบาร์เซโลนาพร้อมปล่อย และมีทีมจากพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจเช่นอาร์เซนอลกับเชลซี อย่างไรก็ตามล่าสุดมุนโดเดโปติโวสื่อคาตาลันระบุว่าคูมันต้องการให้แข้งวัย 28 ปีอยู่กับทีมต่อไป โดยที่เฮดโค้ชชาวฮอลแลนด์จะต่อสายถึงคูตินโญ่หลังเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกระหว่างบาเยิร์นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อให้ทราบถึงความต้องการของเขา ขณะเดียวกันรายงานยังระบุด้วยว่าคูมันต้องการตัวเลาตาโรมาติเนสกองหน้าอินเตอร์มิลานที่เป็นข่าวกับบาร์เซโลนามายาวนาน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคูตินโญ่ตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของตนเองว่ายังไม่ทราบ โดยตอนนี้เขากำลังโฟกัสกับเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีก หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ